โอ้โห เชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนน่าจะแบบว่ามีเสียวอ่ะมีเสียวนัดนี้ก็ต้องบอกว่าจบเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมที่31ของลิเวอร์พูลนะก็บุกไปเอาชนะ ฟูแล่มได้อย่างคือจับเลย2-1คือจะบอกว่าจริงๆเนี่ย ในทั้งเกมเนี่ยลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าฟูแล่มอยู่แล้วล่ะโดยเฉพาะครึ่งแรกนี่โอ้โห เรียกได้ว่าขึงบอลเนี่ยหน้ากรอบเขตโทษฟูแล่มรอยิงอย่างเดียวเลยครับแต่สุดท้ายก็ได้มาแค่1ประตูจากจังหวะการประสานงานที่มันแบบว่ามองตาก็รู้ใจครับผมหลับตาก็รู้ครับว่า จะวิ่งไปทางไหนครับระหว่างโรเบโต เฟอร์มิโนกับซาดิโอมาเน่ครับเล่นชิ่งกันแบบโอ้โหใช้ได้อะจังหวะนั้นน่ะคือจ่ายปุ๊บ พอเฟอร์มิโนไปริมเส้นตบเข้ามาตรงกลางซาดิโอมาเน่ก็มาที่จุดนัดพบครับแล้วก็ยิงเข้าไปตรงตะข่ายครับก็คือพอดูจบครึ่งแรกเนี่ยก็คิดว่ามันไม่น่าจะพลาดอ่ะสำหรับเกมนี้เพราะว่าฟูลแลมอย่างที่เราเห็นในครึ่งแรกเนาะเสียบอลก็ง่ายพอบุกมาถึงตรงกลางสนามปุ๊บโดนลิเวอร์พูลตัดได้ตลอดเลยแล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยอลิสันเบเกอร์แทบจะแบบอยากย่ายเกาะมือเลยแทบจะไม่ได้เซฟอะไรเลยแล้วก็พอมาครึ่งหลังนี่ก็ต้องบอกว่าจริงๆลิเวอร์พูลก็ยังดีกว่าเยอะครับแต่ว่าฟูลแลมเขาก็จะ เริ่มที่จะกล้าบุกสวนมากขึ้นครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาเปลี่ยนไอ้เจ้าไลอันซิซยอนลงมาเล่นเกมทางฝั่งซ้ายแล้วก็ดัน ไลอันบาเบลเนี่ยขึ้นไปช่วยทางอเล็กซานดรามิโตวิชครับจนสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ประตูตีเสมอ ก็ไม่ใช่จากอะไรครับจากความผิดพลาดของทางอลิสันเบเกอร์นั่นแหละมงคือหลังตอนแรกก็คิดว่าไอ้เจ้า ไม่ใช่เฟอร์กิลฟันไดครับมงขึ้นหลังแล้วก็อลิสันเบเกอร์ก็คือกางแขนคิดว่าอลิสันเบเกอร์จะวิ่งเข้ามาเอาบอลครับแต่บอลมันไม่ปิ้นไปหาเบเกอร์นะจนสุดท้ายก็ต้องมงขึ้นหลังแล้วก็บอลเนี่ยมันไปถูกไลอันบาเบลปั๊มได้ครับแล้วก็ทำให้บอลแหมผ่านมาที่ถึงเท้าของบาเบลแปเข้าไปแบบง่ายๆครับตามมาเป็น 1-1 ครับแล้ว พอมาถึงณเวลานั้นเนี่ยโอ้โหฟูลแลมมันเริ่มมีโมเมนตัมเข้ามาแล้วนะก็มีอีกหลายๆจังหวะที่เฉียวไปเฉียวมาแต่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลก็โหมกระหน่ำบุกเอาคืนครับคือบทจะเอาอ่ะจะเอาก็เอาได้นะลิเวอร์พูลแล้วสุดท้ายก็บุกขึ้นมาแล้วก็มาได้จุดโทษครับจากจังหวะที่บอลมันบุกขึ้นไปแล้วก็ไปคุกคิกหน้าโกครับและไอ้เจ้าเซอร์กิโอริโก้โกของทางฟูลแลมเนี่ยแหละไปเหนี่ยวไปคว้าตัวไอ้ซาดิโอมาเน่ที่กำลังจะยิงนะครับผมล้มไปก็ กรรมการเป่าเป็นจุดโทษก็น่าจะเป็นจุดโทษอยู่แล้วล่ะเพราะว่าไป เหนี่ยวซะขนาดนั้นนะฮะก็สุดท้ายคนที่ยิงประตูก็เป็นทางเจมส์มิลเนอร์นะยิงแบบวัดดวงเลยฮะยิงแม่งกลางประตูเลยแล้วก็ริโก้ก็พุ่งผิดทางไปนะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาที่เหลือของท้ายเกมลิเวอร์พูลก็ยังคงครองบอลมากกว่า นะแล้วก็ปิดเกมได้นะครับผมก็ถือว่าวันนี้ ก็ยังเก็บชัยชนะไปได้นะครับผมเสียดายที่ซาร่ายิงไม่ได้นะซาร่านี่โอ้โห คือถึงแม้ว่าจะยิงไม่ได้ก็มีส่วนที่ ทำแบบเกมรุกต่อบอลเข้าช่องให้เพื่อนหาโอกาสยิงได้หลายๆครั้งจะบอกว่าจริงๆอ่ะซาร่าก็มีโอกาสที่จะยิงประตูนะแต่ว่ายิงไม่เข้าอย่างเช่นตอนที่ท้ายๆเกมอ่ะที่ใครเห็นว่า ซาดิโอมาเน่ใช่ไหมพาบอลโต้กลับไปแล้วก็จ่ายบอลให้ซาร่าทางด้านซ้ายแม่อุตส่าห์ได้ยิงด้วยเท้าซ้ายนะก็ยิงไปติดเซฟของเซร์คิโอ ริโก้อีกก็ต้องบอกว่าดวงมันยังไม่มานะซาร่าช่วงนี้ก็ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาของซาดิโอมาเน่ก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้แบบมาเน่แม่งฮอตจริงอ่ะคือแบบยิงถ้าผมจำไม่ผิดที่ผู้บรรยายเขาบอกว่า9นัดพรีเมียร์ลีกล่าสุดมาเน่ยิงไป9ประตูครับก็ ถ้าใครเห็นสถิติ <coughs> ดาวซันโวตอนนี้นะครับผม กูเนเกโรหยุดอยู่ที่18ประตูใช่ไหมซาร่าก็หยุดอยู่ที่17ประตูแล้วตอนนี้ซาดิโอมาเน่ยิงมาเป็น17ประตูแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าแม่งโคตรฮอตเลยอะ <laughs> มาเน่ยิงทั้งบอลยุโรปยิงทั้งบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่ใครจะหยุดมาเน่ได้เนี่ยที่ถ้าซาร่ากลับมาอีกคนนี่และถ้ามาเน่ยังฮอตนะต้องบอกว่าแม่งโคตรอันตรายอ่ะสำหรับลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้อ่ะสรุป3แต้มที่ได้มาในวันนี้นะครับผมก็เพียงพอครับที่จะทำให้ลิเวอร์พูลครับกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยแต้ม76คะแนนนะฮะก็ทิ้งห่างแมนซิตี้เนี่ยไป2คะแนนนะแล้วก็แมนซิตี้แม้ว่าจะยังแข่งน้อยกว่า1นัดครับแต่ก็ต้องรอคอยอีกสัก2อาทิตย์ครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าเป็นคิวของเกมทีมชาติเนาะก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจะยึดจ่าฝูงไปอย่างน้อยก็ยังอีก2อาทิตย์แน่นอนแหละจนกว่าแบบจะมีการแข่งขันจากแมนซิตี้เพิ่มขึ้นมานะส่วนประตูได้เสียเนี่ยลิเวอร์พูลวันนี้ได้มาอีก1ลูกก็บวกเป็น52ลูกนะอันนี้ประตูได้เสียนะคือแบบแม่งโคตรเยอะอะแล้วก็ตามหลังแมนซิตี้อยู่6ลูกครับแมนซิตี้เขาบวกอยู่58ครับก็ต้องบอกว่า เป็น2ทีมที่แม่งยิงเยอะจริงๆส่วนฟูลแลมครับวันนี้แพ้ไปก็ต้องบอกว่าโอกาสในการลุ้นหนีตกชั้นมันช่างเลือนลางซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าเหลือการแข่งขันอีกแค่7เกมเท่านั้นเองและอยู่ห่างจากโซนรอดโซนหนีตกชั้นเนี่ยถึง13คะแนนครับแม่ต้องบอกว่า ไม่น่าจะรอดนะสำหรับทีมฟูลแลมนะฮะก็ต้องบอกว่าคู่แรกลิเวอร์พูลครับทำแฟนบอล หงแดงทั้งหลายเนี่ยเยี่ยวเหนียว <laughs> กันไปหลายคนเลยแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็สุดท้ายก็ยัง ที่จะสามารถเก็บชัยชนะไปได้นะผมก็ลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลในวันยังค่ำนะวันนี้ก็จะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ตามครับยังไงก็3แต้มเหมือนกันนะฮะในวันนี้ <laughs> ลุ้นแทนแฟนลิเวอร์พูลครับก็เก็บชัยชนะไปได้นะครับส่วนพรีเมียร์ลีกยังเหลืออีก1คู่นะครับผมนั่นก็คือเชลซีครับจะลงสนามเจอกับทางเอเวอร์ตันนะครับผมที่บ้านของเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คนะก็จะเตะตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมถ้าวันนี้เชลซี เสมอหรือ เอาชนะทางเอเวอร์ตันได้ครับแต้มเนี่ยจะแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่ที่5นะครับก็ถีบแมนยูร่วงมาอยู่ที่6แทนนะแต่ถ้าวันนี้เชลซีชนะด้วยสกอร์ที่มากกว่า5ประตูนะครับผมก็ จะ ต้องชนะสัก6ประตูเนี่ยก็จะทำให้ แซงอาร์เซนอลไปอยู่ที่4เลยนะผมก็ลุ้นแล้วกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะสำหรับสิงห์บลูเชลซีนะครับผมก็รอลุ้นกันนะส่วน ฟุตบอล FA คัพครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหโคตรดราม่านะคู่สุดท้าย ที่จะต้องลุ้นว่าใครจะเป็นหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะฮะมิลวอลตอนแรกนำไบรตัน 2-0 ครับและมาโดนช่วงท้ายเกมครับไบรตันตีเสมอ 2-2 ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงต่อเวลาพิเศษ30นาทีครับยังเสมอกันอยู่ 2-2 ครับทำอะไรเพิ่มกันไม่ได้นะก็ต้องบอกว่าแหมโคตรจะดราม่าเลยนะฮะ อ่ะกลับมาอ่านคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับผม <coughs> สวัสดีคุณอันโตนิโอนะครับผมสวัสดีคุณสายชนสายเสมอบอกสวัสดีพี่ไม่เสียวไม่ใช่หงจริงๆฮะโอ้โหต้องบอกว่าถ้าเสียวอย่างนี้นี่ต้องบอกว่ามันจะเครียดเกินไปนะฮะโอ้โหเจอกันคอมนี่น่าเสียเลยนะตอนที่โดนไลอันบาเบลยิงตีเสมอไปเนี่ยแต่ก็ยังดีนะที่ ยังร่วมมือร่วมใจเอากลับคืนมาได้อีกหนึ่งประตูครับจนคว้า3แต้มไปได้เนาะสำหรับลิเวอร์พูล สวัสดีคุณสมหวังครับสวัสดีคุณธนรัตน์บอกว่าลุ้นแทบตายเลย <laughs> คุณอันโตเดียวบอกว่า หงเสียวตูด <laughs> คุณทำลงบอกว่าครึ่งหลังลุ้นแทบตายคุณมหาวิทย์บอกว่าไม่เสียวไม่ใช่หงครับคุณหนอนแต่ก็พอใจที่3แต้มครับก็ จะยังไงก็ได้ครับผมชนะยังไงก็3แต้มเหมือนกันเนาะ คุณโอบอกว่าสวัสดีครับมันทุกเม็ดครับลุ้นกันยาวๆนะฮะ แล้วก็จะบอกว่านัดถัดไปของลิเวอร์พูลครับเจอกับทางสเปอร์ด้วยนะในช่วงสิ้นเดือนแหมก็เป็นเกมที่น่าจะทำให้แฟนบอลหลายๆคนตื่นเต้นอีกเกมหนึ่งแน่นอน คุณ FKD Clan บอกพี่หนอนนี่เหมือนแฟนแมนยูแต่เป็นแฟนบอลเบอร์2ของลิเวอร์พูลแทบจะเป็นทีมที่พี่เชียร์ที่2แล้วติดตามพี่ทุกนัดเลยฮะก็ผมจริงๆผมเชียร์ได้ทุกทีมทีมไหนเตะสนุกผมก็เชียร์หมดแหละ <laughs> คุณธนรัตน์บอกว่าชนะเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญครับขอให้ได้3แต้มพอคุณดอนนี่เซียงบอกว่าลิเวอร์พูล อะไรนะแจ๋วครับคุณธนรัตน์บอกว่าตอนนี้ต้องเรียกว่า คงต้องรอเรียกฟอร์มของซาร่าครับคือซาร่าแม้ว่าจะยิงไม่ได้แต่ก็มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นนะครับผมต้องบอกว่าเนี้ยเจอไอ้เจ้าอะไรนะโจไบอันดักไว้ตลอดเลยเวลาที่ซาร่าจะล็อกไปล็อกมาครับแล้วก็แม่ยังยิงไม่ได้สักทีนะ คุณวีรพงศ์บอกว่าฟานไดพลาดเลยครับผมคิดว่าฟานไดจังหวะนั้นน่ะคือปกติอะ ถ้ากองหลังกลางแขนขึ้นมาอย่างเงี้ยคือเป็นสัญญาณที่บอกว่าให้โกอ่ะวิ่งออกมาเอาบอลครับแต่บอลมันไม่ไปมันไม่กิ้งไปหาอลิสันเบเกอร์ครับเลยทำให้มันผิดคาดไปนิดนึงครับพอมงกลับไปเนี่ยมันก็มงไปเบาเกินทำให้ไลอันบาเบลที่วิ่งมากดดันเนี่ยก็เหมือนแบบ โดนบอลแล้วก็บอลกระเด้งมาเข้าเท้าเขาอีกทีนะแล้วก็แปเข้าไปง่ายๆเลยก็ต้องบอกว่า ก็ไม่เป็นไรพลาดครั้งนี้ก็ไม่ทำให้เสียหายครับเพราะว่าอย่างน้อยทีมก็ยังชนะไปได้เนาะคุณไฟซอบอกว่าได้3แต้มก็พอครับคุณพานุชัดบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีนะฮะแป๊บนึงนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม คุณอุกฤษบอกว่าเสียงเหมือนเดิมคุณสำรวยบอกว่าเล่นกับทีมหนีตายบอกแล้วเหนื่อยสุดๆครับผมตอนนี้ต้องบอกว่าทีมหนีตายทุกทีมเนี่ยเล่นด้วยยากเล่นด้วยยากมากๆเลยนะฮะเพราะว่าโอ้โห เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ไม่รู้มาจากไหนครับบทจะแบบบุกทีมที่อยู่หัวตารางนี่ก็บุกได้ซะงั้นน่ะ สวัสดีคุณสำรวยคุณพานุชัดบอกว่าเล่นได้มากครับลิเวอร์พูลเล่นแต่บอกว่าครึ่งหลังอาจจะพลาดหน่อยครับผมแต่ก็โดยรวมก็ถือว่ายังโอเคคือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าฟูลแลมค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ว่ายิงไม่ได้เองนะก็เฉียวไปเฉียวมานะ คุณอ่านว่าอะไรเนี่ยคำพระจอมหรือเปล่าบอกสวัสดีอ้ายแฟนหงจากสปป.ลาวสบายดีครับแปลว่าสวัสดีใช่ไหมคำว่าสบายดีเนี่ยคุณปาปาบอกว่าสวัสดีครับพี่เชลซียิงได้ไหมครับวันนี้ก็ได้ลุ้นอยู่นะเจอเอเวอร์ตันนะชั่วโมงนี้ผมว่าเอเวอร์ตันเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่มันได้เสียนะเป็นทีมกลางๆตารางแม้ว่าจะห่างจากโซนตกชั้น9แต้มแต่ผมคิดว่าเอเวอร์ตันไม่น่าจะพลาดนะ ในการหนีตกชั้นคิดว่าน่าจะอยู่รอดได้แหละก็รอลุ้นด้วยกันว่าจะเป็นยังไงผม 50-50 บาทระหว่างคู่เอเวอร์ตันกับเชลซีเดายากนะ คุณอนันต์ทัพลาบอกว่าแทบน้ำตาไหลเลยครับถ้าเสมอนัดนี้ซาเล้ง แห่ถ้วยของผมพังแน่ๆฝันดีครับพี่ฝันดีนะครับผมคุณเจเลทองเหมือนบอกว่าคิดว่าจะเสมอซะแล้วฮะแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ยังไม่ยอมนะครับผมก็เครื่องจักรสีแดงครับยังทำงานครับจนกว่าจะนกหวีดเป่าหมดเวลานะครับผมยังคงเดินหน้าบุกต่อไปคุณธนรัตน์บอกว่า ตั้งแต่ปี 2019 ไม่มีงานไหนง่ายเลยสำหรับลิเวอร์พูลฮะก็ไม่ง่ายจริงครับผมแต่ถ้าเก็บแต้มได้นี่คือถือว่าเป็นผลประสบความสำเร็จนะที่ทำได้ในแต่ละเกมคุณวีรพงศ์บอกว่าแบบนี้หรือเปล่าที่เขารู้จุดอ่อนฟานไดนะครับก็ คือฟานไดก็นานๆจะพลาดทีนะครับผมแต่ว่านัดนี้ผมว่ามันเป็นการที่กะจังหวะผิดซะมากกว่าที่จะคืนบอลให้อลิสันเบเกอร์นะและบอลมันไม่วิ่งไปหาเบเกอร์อย่างที่คิดนะครับผมก็สุดท้ายก็พลาดไปแต่ก็ไม่เป็นไร ทีมยังชนะมาได้เนาะคุณณัฐพรบอกว่าแมนซิครับแมนซิเดี๋ยวต้องอดใจรออีกนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวมาเตะอีกทีช่วงปลายเดือนนะครับผมเพราะว่าอาทิตย์หน้าไม่มีเตะเนาะเป็นเกมทีมชาติมาคั่นเอาไว้ คุณสงกฤษบอกว่ากองกลางเล่นเหมือนเกรงๆนะครับผมแต่นี่ขนาดเล่นเก่งๆนะก็ยังถือว่าเล่นค่อนข้างดีจะมีแค่ช่วงที่ก่อนที่ฟูลแลมจะได้ประตูตีเสมอแล้วก็หลังได้ประตูตีเสมอนิดนึงอ่ะโอ้โหช่วงนั้นนี่กลางฟูลแลมนี่เล่นดีมากๆเลยนะแล้วก็ตัดบอลแบบใช้ได้เลย คุณอะไรนะคุณสถิตคุณบอกว่าบาซ่าจะชนะไหมครับคืนนี้บาซ่าเจอใครนะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงบาซ่าเจอกับทางเรเบติสน่าจะไหวอยู่นะเพราะถ้าไม่ชนะ นี่ก็ไม่เสียหายมากนะเพราะเมื่อวานนี้แอตเลติโกมาดริดแพ้ไปแล้วนะ <laughs> คือแบบ โอ้โหอุตส่าห์จะทำแต้มตามบาซ่ามาสักหน่อยก็ไปพลาดด้วยตัวเองนะสำหรับแอตมาดริด แล้วก็คุณอุทัยเหลาทองโอ้โหจะบอกว่าผมชอบคุณอุทัยเหลาทองมากเลยนะเป็นคนที่แต่งกลอนได้ไวมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ข้าคือหงกงทองสเต็ปขาดย่อมไม่พลาด3แต้มแจ่มจริง แจ่มจริงหวาอะไรเนี่ย <laughs> พอดีมันตอบเป็นบรรทัดเดียวผมเลยงงไม่รู้ว่าผมจะเป็นวรรคยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวไปอ่านอีกทีแล้วกัน คุณพานุชัดบอกว่าลิเวอร์พูลกับปอร์โต้เตะวันไหนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเตะวันไหนเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับผม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม แป๊บนึงนะฮะ ฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ระหว่างที่ quarter final นะครับ ลิเวอร์พูลกับปอร์โต้เตะวันที่10เมษายนนะฮะ ใช่ครับผมเอ้ยเดี๋ยว ใช่ครับผม คืนวันที่9ครับหรือเช้าวันที่10เมษายนครับจะเป็นลิเวอร์พูลเล่นในบ้านก่อนเจอกับปอร์โต้ครับก่อนที่ใน วันที่เท่าไหร่เอ่ยแป๊บนึงนะฮะ อ๋อก่อนที่เลกที่2จะเตะในคืนวันที่17เมษายนนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านก่อนเจอกับปอร์โต้วันที่9ครับคืนวันที่9แล้วก็คืนวันที่17ครับ1อาทิตย์ข้างให้หลังนะก็จะบุกไปเยือนปอร์โต้ที่โปรตุเกสนะฮะอันนี้เป็นคิวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของลิเวอร์พูลนะครับ คุณอะไรเอ่ยแป๊บนึงนะครับ คุณพานุชัดบอกว่าลิเวอร์อ๋อเมื่อกี้ตอบแล้วคุณนายพัฒนกิติบอกว่าคนยิงจุดโทษโคตรใจเด่นเลยครับยิงเข้าตรงกลางครับส่วนลิโก้ก็ไม่น่าทำเสียจุดโทษครับก็ต้องบอกว่าคนที่ยิงจุดโทษก็คือเจมส์มิลเนอร์ครับเพิ่งลงสนามเข้ามาครับแล้วก็เอาปลอกแขนกัปตันทีมมาใส่ด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่นิ่งมากนะโอ้โหแบบว่าวัดดวงเลยซัดเข้ากลางประตูเลยแล้วก็ลิโก้ก็พุ่งหนีไปครับส่วนจังหวะที่เสียจุดโทษก็อย่างที่ว่านะ คือลิโก้ก็คงเห็นแหละว่าถ้าปล่อยซัดไอซาดิโอมาเน่เนี่ยได้ยิงจังหวะนั้นผมว่าก็น่าจะเข้าอ่ะเพราะว่ามันบอลมันก็อยู่แถวๆหน้าปากประตูด้วยก็สุดท้ายเอามือไปเหนี่ยวมาเน่ลงก็กรรมการก็ไม่มีทางเลือกครับมันจุดโทษชัดเจนอยู่แล้วอ่ะก็คงต้องเป็นประตูแหละ คุณยุทธเด็กหงบอกว่าลิเวอร์พูลชนะขึ้นที่1ครับตอนนี้ขึ้นที่1ไปแล้วนะฮะคุณเจเลทองเหมือนบอกว่าแพ้ไม่กลัวกลัวโดนล้อครับแต่แพ้ขึ้นมานี่เต็มเฟสแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้ก็รอดตัวไปได้นะสำหรับลิเวอร์พูลก็ยังขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้อีกด้วยนะฮะ คุณณัฐพลบอกว่าพี่แมนยูเตะวันไหนอีกทีครับเหมือนจะเตะวันที่30มีนาคมนะครับผมเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของ วัตฟอร์ด คุณธนรัตน์บอกว่าเมื่อวานพี่เซ็งไหมครับแมนยูแพ้แถมตกรอบเซ็งไหมเซ็งนะครับผมก็คือมันก็เซ็งแหละแต่ว่ามันก็ทำไงได้ก็ตกรอบก็ตกรอบไปครับนัดหน้าก็ว่ากันใหม่ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผมคือผมเจอความผิดหวังของแมนยูมาเยอะครับผมตั้งแต่แบบเชียร์มา20กว่าปีนี้และยิ่งช่วง5ปีหลังนี่แมนยูก็มีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ครับก็เจอมาแล้วทุกรูปแบบครับคือผมเจอจนชินชาไปหมดแล้ว <laughs> คุณ อะไรเนี่ยคุณคาลติเกียรติกิรติหรือเปล่าถามว่าชนะบาเยิร์นเลยฉลองมากไปหน่อยครับแรงหมดเกือบไปนอนก่อนนะบายทุกคนราตรีสวัสดิ์นะครับคุณ JL Mobile บอกว่า3แต้ม แป๊บนึงนะครับ3แต้มมาแล้วสุดยอดเลยครับลิเวอร์พูลไม่เสียแรงเชียร์ทีมขวัญใจของผมจากเด็กหงส์สปป.ลาวโอ้โหมาไกลมากเลยฮะจากทีมจากประเทศลาวเลยคุณณัฐพลบอกว่ามาดริดเป็นไงบ้างครับที่ซีดานมาคุมผมยังไม่ดูไฮไลท์นะแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าเล่นดีขึ้นมากเลยฮะแล้วก็นัดแรกก็ชนะไปแล้วนะ 2-0 ตอนนี้ทำแต้มจี้ทางแอตเลติโกมาดริดเหลือแค่2แต้มเท่านั้นเองครับถ้าแอตมาดริดยังพลาดนะและเสียศูนย์หลังจากที่ตกแชมเปี้ยนส์ลีกไปเนี่ยไม่แน่นะซีดานอาจจะพามาดริดเนี่ยแซง ได้รองแชมป์ก็เป็นได้นะครับผม คุณพานุชาติบอกว่าเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานเล่นบ้านใครครับเล่นบ้านเอซีมิลานนะเล่นคู่สุดท้ายเลยประมาณตี 3คุณมาเนียมตั้งสกุลบอกว่าอีกาน้ำแจ่มเลยคุณอุทัยเหลาทองบอกว่าเหนือความเก่งคือความเฮงนี่แหละก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลปีนี้คือเก่งไม่พอคือเก่งแล้วนะก็มีความเฮงอยู่ด้วยฮะก็ต้องบอกว่าเป็นคุณสมบัติที่ทีมที่จะลุ้นแชมป์ต้องมีนะฮะแมนซิตี้เขาก็มีเหมือนกันนะครับผมก็นั่นแหละมีอยู่2ทีมนี่แหละที่ครบเครื่องจริงในฤดูกาลนี้คุณธนรัตน์บอกว่าลิเวอร์พูลเจอทีมใหญ่เล่นดีแต่เจอทีมเล็กก็คงต้องเหนื่อยหน่อยฮะคุณพานุชัดบอกว่า พี่คิดว่าระหว่างเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานใครจะคว้า3แต้มครับผมว่า นะชั่วโมงนี้นะ เอซีมิลาน เขากลับมาแล้วนะจริงๆเอซีมิลานเนี่ยตั้งแต่ได้ไอ้เจ้า อะไรนะไอ้พิชเชกอะ ที่ซื้อมาจากใครผมจำเจนัวหรือเปล่าผมจำไม่ได้แม่งยิงกระจายจริงๆโอ้โหถือว่าทำซื้อตัวได้ดีเลยแหละ แป๊บนึงนะฮะ คุณนายพัฒนกิจบอกว่ายินดีด้วยกับแฟนลิเวอร์พูลครับคุณธนรัตน์บอกว่าพี่ยูเวนตุสแพ้นัดแรกแล้วครับก็แพ้เจนัวไปนะครับผม 2-0 ก็ ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าตอนนี้แต้มทิ้งห่างนาโปลีโคตรเยอะเลยคือแพ้นัดนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้อีกแบบใสๆเลยและยิ่งวันนี้ผมว่าเขาผ่อนนะสำหรับยูเวนตุสหลังจากที่ผ่านเกมหนักกับแอตมาดริดมานะอย่างวันนี้โรนัลโดก็ไม่ได้ลงนะไม่มีชื่อในตัวสำรองด้วยก็พักเต็มที่เลย คุณ พานุชัดบอกว่าเมื่อคืนผมดูแมนซิตี้เกือบจะไม่ชนะครับครึ่งแรกโดนนำ 2-0 นะไม่คิดนะว่าจะกลับมาได้ครับในครึ่งหลังยิง3ลูกรวดไปเลยฮะก็ถือว่าเป็นทีมเต็งแชมป์แล้วล่ะสำหรับแมนซิตี้ในฟุตบอล FA คัพนะฮะ คุณ ธนาบอกว่าผมว่าลิเวอร์พูลคงเหนื่อยจากเกมกับบาเยิร์นเลยชนะ 2-1 เลยครับก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าไปเยือนบาเยิร์นมาโอ้โห ก็บทเอาชนะบาเยิร์นไปได้นะเกมนี้ก็ยังถือว่าโอเคชนะมาได้ก็ รอดไปแล้วสำหรับลิเวอร์พูลครับก็โยนความกดดันไปที่แมนซิตี้แทนเนาะเพราะว่าแมนซิตี้ต้องชนะให้ได้ครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิเวอร์พูลนำไปจ่าฝูงต่อไปยาวๆเลยนะ คุณนอนไนท์บอกว่าแมนยูจะรอดไหมครับผมก็ต้องลุ้นกันนะตอนนั้นนะสำหรับแมนยูไนเต็ดก็ยังมีเวลา2อาทิตย์ให้ โอเลกุนาโซชาได้ลอง ปรับจูนทัศนคติปรับจูนแท็กติกกับทีมนะครับผม คุณพานุชัดบอกว่าแมนยูเวนตุสเตะวันไหนเพิ่งเตะไปเมื่อหัวค่ำนะฮะก็แพ้ไปแล้ว 2-0 นะคุณณัฐพลบอกว่าเมื่อคืนแมนยูเกิดอะไรขึ้นครับผมไม่ได้ดูก็ แมนยูเมื่อคืนนี้เหรอก็ ง่ายๆเลยคือเล่นสู้ทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไม่ได้นะจังหวะในการจบสกอร์เนี่ยไม่ค่อยดีการประสานงานระหว่างแรดฟอร์ด อองโตนี่มาซิยาลและเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยมันเหมือนแบบว่ามันไม่ค่อยเข้ากันซะมากกว่าไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะแล้วก็ ทำให้บรรเจาะวูฟแฮมตันไม่ได้เลยแล้วก็แรดฟอร์ดเนี่ยเมื่อคืนแบบพยายามจะยิงเองมากไปหน่อยครับมันก็เลยแบบว่าแหมไม่ได้ประตูเนาะแล้วก็กลางเนี่ยเก็บบอลไม่ค่อยได้ป็อกบาเนี่ยเมื่อคืนนี้เป็นกัปตันทีมเลยนะแต่ว่าก็ จ่ายบอลสวยๆเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นเลยแล้วสุดท้ายก็โดนจังพอบุกวูฟเข้าไปครับโดนวูฟสวนกลับก็นั่นแหละอย่างที่เห็นแล้วครับผมความคมของวูฟเนี่ยเขาเหนือกว่าแมนยูค่อนข้างเยอะเลย คุณปีทองพี่ครับเปียเทคมันอ่านว่าปีอาเทคครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะผมก็อ่านเปียเทคมาตั้งนานครับผม คุณณัฐพลบอกว่าพี่คิดว่าโซชาจะได้คุมถาวรป่ะครับผมว่าน่าจะได้คุมนะเพราะว่าถ้าไม่เอาโซชามาคุมก็ไม่รู้จะเอาใครมาคุมเลยนะตอนนี้ คุณพานุชัดบอกว่านัดต่อไปของแมนซิตี้ในบอล FA ครับเจอทีมไหนบ้างครับก็เดี๋ยวต้องรอนะครับผมตอนนี้เหมือนจะยังไม่ได้จับนะครับเดี๋ยวต้องรอคู่มิววอลกับไบรตันจบก่อนนะฮะตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ 2-2 ครับดูทรงแล้วน่าจะได้ยิงจุดโทษนะฮะและเดี๋ยวอีกสักประมาณไม่เกิน20 นาทีครับหลังจากที่เตะจบก็จะมีการจับสลากครับเดี๋ยวรอดูในคลิปผล FA ครับได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกไว้ในนั้นนะครับ คุณ มนอะไรนะแป๊บนึง คุณพนุชัยคุณสุทธิพงศ์บอกว่าของจริงไม่มีโม้คุณมนเทียนบอกว่าแมนยูขาดใครบ้างครับที่เจ็บหนักก็ตอนนี้ก็มีแค่อเล็กซิสซันเชสที่เจ็บนะส่วนลูกากูก็เจ็บอยู่เล็กน้อยนะครับคุณธนรัตน์บอกว่าป๊อกบาเปลี่ยนทรงผมบรรลัยเลยครับผมก็ไม่ได้ทำสีผมนะรอบนี้แต่ว่าตัด skinhead เบอร์1นะฮะ คุณพนุชัยบอกว่าวันนี้บุรีรัมย์ชนะคว้า3แต้มครับก็ต้องบอกว่าลูกที่บุรีรัมย์ได้เนี่ยไอ้กองหลังของแบงคอกอะเคลียร์กันไม่ขาดอะแล้วก็โดนใครนะผมจำชื่อไม่ได้คือแบบ ได้เพื่อนศศลักษณ์มั้งโยนบอลเข้ามาแล้วก็ไอ้คนที่ยิงได้อ่ะ แล้วก็ได้บอลปุ๊บล็อกไปล็อกมาจนสุดท้ายปุ๊บยิงเข้าเสาแรกไปเลย ก็คว้า3แต้มให้ได้นะตอนนี้บุรีรัมย์ก็ขึ้นมาอยู่ในโซนหัวตารางแล้วนะ คุณณัฐพลบอกว่าบอลมีแพ้มีชนะครับแมนยูเอาใหม่เอาใหม่ คุณธนรัตน์บอกว่าพี่ทำงานอะไรครับเป็นวิศวกรนะครับผมคุณพานุชาติบอกว่าเมื่อคืน DKR ทำไมไม่ลงครับก็เป็น ปกติบอลถ้วย FA คัพหรือบอลในประเทศอะทางโซชาก็จะให้เซเกลโรเมโรลงสนามเป็นผู้รักษาประตูหลักอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ ถ้าไม่ได้โรเมโรเนี่ยมันไม่น่าจะจบแค่2ประตูน่าจะโดนมากกว่านี้นะฮะ คุณณัฐพลบอกว่าอ่างทองผมเสมอครับผมก็วันนี้ผมยังไม่ได้สรุปผลฟุตบอล T3 T4 ให้ครับคือเดี๋ยวจะผมสรุปในวันจันทร์นะครับเพราะว่า รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวก็สรุปย้อนหลังให้นะครับผมก็รอดูในช่วงเย็นๆวันพรุ่งนี้ละกันคุณสุทธิพงศ์บอกว่าลินการ์ดก็เมื่อคืนนี้ลินการ์ดเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาแล้วก็อาจจะฟอร์ม ไม่คงที่สักเท่าไหร่นะฮะ คุณพานุชัดบอกว่าเมืองทองใครนำดาวซันโวครับก็ถ้าเป็นเมืองทองเนี่ยเหมือนจะเป็นมุ้ยนะมุ้ยยิงไป2เม็ดแล้วนะก็รอดูแล้วกันว่ามุ้ยจะยิงได้เพิ่มอีกหรือเปล่าโอเคขอบคุณเพื่อนๆมากครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปทำคลิปก่อนนะฮะว่าจะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวอ่านจบท้ายนิดนึงคุณธนาบอกฟุตบอลฟีฟ่าเดย์เตะวันไหนครับสัปดาห์หน้านะฮะคุณมนเทียนบอกว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่เล่นรายการไชน่าครับที่เจอจีน เจอใครบ้างครับก็เดี๋ยวเจอจีนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีว่าเจอจีนเนี่ยเราจะได้เป็นเตะนัดชิงหรือเตะชิงที่3นะเดี๋ยวรอดูก่อนตอนนี้ยังตอบไม่ได้ คุณณัฐพลบอกว่าพี่26นี้แมนยูมีเตะนัดพิเศษหรอป่าคุมหรือเปล่าครับยังไม่ได้เช็คเหมือนกันนะคุณปฏิพันธ์บอกว่าอยากดูโปรแกรมที่เหลือของแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลครับก็ จะมีคลิปที่ผมทำไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะที่ทำไว้ว่า9นัดที่เหลือของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เป็นยังไงบ้างผมทำไปแล้วอาจจะลองไป search ดูก็ได้นะก็จะแค่ไม่ได้อัปเดตผลการแข่งขันนัดที่30กับ31นั่นเองครับก็ลองไปย้อนดูได้ครับผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะฮะ คุณธนรัตน์บอกว่าโชคดีครับผมไปนอนก่อนอ่ะสวัสดีทุกคนดีกว่าขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาคุยกันก็ยินดีกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมเฉือนเอาชนะฟูแล่มไปได้ 2-1 พร้อมกับขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปทำคลิปก่อนสวัสดีนะครับผม <laughs>